ขอบคุณลูกค้านะครับของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับสมาชิกของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเมืองไทยสมายคลับนะครับแล้วก็ทั้งน้องๆแฟนคลับทุกท่านนะครับอาจจะมีพี่ๆผมบ้างนะแต่ไม่น่านะจริงๆเรื่องประกันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่ว่าในความรู้สึกของเราทุกคนดูเหมือนว่าจะไกลตัวนะครับแล้วแน่นอนกับคนเจนใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆเราได้ ลองคิดดูแล้วก็เอาทีมเจนใหม่มาทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไปบอกว่ามีวิธีหนึ่งที่จะ break through ได้ก็คือต้องเอาคนเจนใหม่ด้วยกันเนี่ยนะครับมาแล้วก็ต้องเป็นคนเจนใหม่ที่ใช่ทั้งนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของ PP และบิลกินนะครับ แล้วผมขออนุญาตเรียนตามตรงนะครับว่าเราคิดไม่ผิดเลยครับเพราะว่ากระแสที่ได้การตอบรับมาจากน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเต็มร้อยนะครับมากกว่านั้นเนี่ยนะครับต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เมืองไทยประกันชีวิตทำการเปิดโปรแกรมของตัวหนังใหม่นี้ออกมาวันที่30มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยเราได้รับคำแนะนำใน Twitter ว่าเวลาไหนช่วงไหนต้อง launch เวลาไหนยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมขอบคุณจริงๆครับในสิ่งที่แฟนคลับและลูกค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือทั้งบิลกินและพีพีครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมขอบคุณคุณสาระครับที่เลือกเราสองคนด้วยนะครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตครับผม
ก็ ขอบคุณคุณสาระนะครับผมที่ ให้ผมกับพีพีมาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการมาเลือกวิธีการดูแลสุขภาพดูแลลดความเสี่ยงทางเรื่องสุขภาพครับผม
ดีใจครับ ดีใจมาก ๆ ที่ทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเลือกพวกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมก็เป็นตัว D Health Plus ครับ เป็นประกันสุขภาพนะครับผมครอบคลุมเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ย 5 ล้านบาท ตั้งแต่โรคเล็ก ๆ นะครับผมไปถึงโรคร้ายแรงเลยครับ
ใช่แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนได้ง่ายนะครับผมเหมาะกับคนรุ่นใหม่แล้วก็เบี้ยไม่แพงด้วยเบี้ยถูกมาก
ก่อนหน้านี้เราก็ใช้ประกันสุขภาพเมืองไทยอยู่แล้วเนาะ
จริงๆก็ที่บ้านผมคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะซื้อไว้ให้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมใช่พอโตขึ้นมาเราก็มีการซื้อเพิ่มบ้างแบบเปลี่ยนแผนบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามช่วงวัยครับครอบคลุมทุกอย่างผมว่ามันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้แบบสบายใจอะเนาะเราเดินไปถึงเราจะแบบเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะการที่เรามีประกันสุขภาพ
อะไรบ้างออกมาคาดฝัน
อย่างเช่น เดินสะดุดหัวแตกอย่างเงี้ยล้มหัวแตก
แล้วถ้าแบบสะดุดแล้วไปล้มไปทับคนอื่นอ่ะ
ก็มีประกันสุขภาพเราไง แต่เราก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขา
มันเพิ่มความมั่นใจให้เรา
ใช่เพิ่มความมั่นใจให้เรา
ก็ยังไงเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาสมัครเป็นเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ D Health Plus นะครับผมเป็นประกันสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ยังไงอยากเชิญชวนทุกคนไม่ว่าจะวัยไหนอะไรยังไงยังไงทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะครับ
ครับ
ขอเสียงชั้นสองหน่อย กันครับ